ผมคิดว่าตอนที่เกิดโควิดครั้งแรกนะครับเมื่อเมื่อต้นปีที่แล้วอะนะครับแล้วก็เรียกว่าตอน ระลอกหนึ่งแล้วกันนะฮะผมคิดว่าตอนนั้นเราก็บริหารจัดการได้ดีนะครับเพราะว่า เราดูตัวเลขของเราเมื่อเทียบกับต่างประเทศเนี่ย เช่น ผู้เสียชีวิตของเราก็ยังอยู่ระดับ ต่ำสิบนะครับ หรือว่าการติดเชื้อก็ หลักพันฉะนั้นเราก็หวังว่าตอนนั้นไทยก็คงอยากจะมาเที่ยวเมืองไทย รอให้โควิดจบเพราะเราดูแลปัญหาของเราได้เรียบร้อยปรากฏว่าเราก็มาประสบปัญหาตอนระลอกสองนะครับระลอกสาม เพราะว่าได้มีการ แพร่ระบาดนะครับในคลัสเตอร์ต่างๆเช่นตาม สถานบันเทิง นะครับบ่อน แรงงานต่างด้าว แล้วก็เริ่มลามมาถึงตามแคมป์คนงานต่างๆนะครับแล้วก็ตามชุมชนที่มีการอยู่อย่างแออัด ฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็เลยทำให้ สถานการณ์ในการแก้ไขปัญหาโควิดเนี่ยเหมือนกับเริ่มเริ่มพลิกล็อกอะนะครับจากเดิมทีที่ ถึงแม้ว่าจะประสบปัญหาด้วยกันแต่เราก็มองเห็นโอกาส แต่ว่าวันนี้ ปรากฏว่า หลายๆประเทศทั่วโลกเขากลับมีอาการฟื้นขึ้น นะครับเศรษฐกิจเขาเริ่มกลับมา สถิติการติดเชื้อหรือผู้เสียชีวิตเนี่ย เริ่มลดลงแต่เราเนี่ยอยู่ในจังหวะที่ ขณะที่คนอื่นเขา เขาดีขึ้นนะครับแต่ว่าตัวเลขของเราเนี่ยกลับกลับเป็นตัวเลขที่ ไม่น่าไว้วางใจนะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ย ตัวเลขเราก็เริ่มเปลี่ยนไปหลังจากระลอกสามอย่างขณะนี้ก็เราก็ไม่เคยที่จะมีผู้ติดเชื้อสะสมถึงหลักหลักหลักแสนนี่เราก็ไม่เคย นะครับหรือว่า บางวันเนี่ยขึ้นมาถึง เก้าพัน อย่างเงี้ยเราก็ไม่เคย หรือตอนนี้ก็เสียชีวิตวันนี้ก็สี่สิบเจ็ดใช่ไหมฮะ นะครับก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่ที่เราต้อง ต้องทำงานกันอย่างหนักแล้วกันเอาว่าตอนนี้ถ้าถามว่า ปัญหาเนี่ยรู้กันไหมผมเชื่อว่ารู้กันนะครับว่า วิธีการที่จะจัดการกับโควิดเนี่ยจะจัดการกันอย่างไรผมเชื่อว่ารู้กัน นะครับทั้งในเรื่องของ จะจัดการทางด้านสาธารณสุขที่เกิดจากโควิดยังไง จะจัดการทางเศรษฐกิจที่เกิดจากโควิดอย่างไร จะจัดการทางด้านสาธารณสุขที่เกี่ยวโควิดเนี่ยผมเชื่อว่าวันนี้รู้แต่ว่าปัญหาก็คือเรื่องวัคซีน วัคซีนมาเร็วโควิดก็จบเร็ว โควิดจบเร็ว เศรษฐกิจก็ฟื้นตัวเร็วฉะนั้นตอนนี้ทุกคนก็รู้กันอยู่แล้วว่าวัคซีนคือคำตอบนะครับฉะนั้นจะเห็นได้ว่า ตัวเลขทั่วโลกตอนนี้เขาระดมฉีดกันใหญ่เลย นะครับแล้วก็พื้นฐานการฉีดเนี่ย เขาก็หวังที่จะ สร้าง ภูมิคุ้มกันหมู่ให้เกิดขึ้น ทางการแพทย์ก็บอกว่าภูมิคุ้มกันหมู่เนี่ยอยู่กันร้อยคนก็ฉีดสักเจ็ดสิบคนก็จะเกิดภูมิคุ้มกันหมู่ นะครับอย่างโลกเราทั้งโลกเนี่ยนะสมมุติมีประชากรประมาณ เจ็ดพัน กว่าล้าน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ เจ็ดพัน กว่าล้านก็คือ ห้าพัน ล้าน สมมุติเราบอกว่าถ้าสองโดสเอาอยู่ทั้งโลกเนี่ยก็หมื่นล้านโดสหรืออย่างประเทศไทยเนี่ยเรามีประชากรหกสิบเก้าล้าน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของหกสิบเก้าล้านก็ประมาณสักห้าสิบล้านคนแล้วกันหยาบๆนี่คือที่มาว่าตอนนี้ เรารู้แล้วว่าจะแก้ไขปัญหาโควิดทางด้านสาธารณสุขเนี่ยเอาเรื่องสุขภาพก่อนจะเอาให้อยู่นะต้องร้อยล้านโดสร้อยล้านโดสมาจากไหนล่ะก็มาจาก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากร เรามีประชากรสมมุติเจ็ดสิบล้าน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือสี่สิบเก้าล้านคน ปัดเศษเอากลมๆห้าสิบล้าน คนละสองโดสก็คือร้อยล้านโดส ฉะนั้นเนี่ยก็คือสูตรสูตรหรือแนวทางในการจัดการกับโควิดว่า จะต้องมีวัคซีนมาให้ได้หนึ่งร้อยล้านโดสยิ่งมาเร็วเท่าไหร่ ยิ่งฉีดเร็วเท่าไหร่ เราก็จบเร็วเท่านั้น นะครับแต่ว่าขณะนี้เนี่ยก็เป็นที่ทราบกันดีว่า เรายังได้วัคซีนมาเนี่ย ยังไม่เพียงพอนะอย่างอย่างเอาที่เป็นกิจจลักษณะเนี่ยตอนนี้ คนไทยทั้งหมดเนี่ยได้วัคซีนไปประมาณสาม สามจุดหนึ่ง สามจุดสอง ล้านโดส นะครับประมาณสองล้านคนเนี่ย ฉีดเข็มแรกไปแล้ว อีกหนึ่งล้านคน ฉีดเข็มที่สอง ฉะนั้นถ้าโดยภาพรวมมาเนี่ยเราก็ได้มาประมาณเพียงสามล้านโดสที่ฉีดแล้วจากร้อยล้านโดสที่เป็นเป้าหมาย ถูกไหมครับก็คือประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นก็หมายความว่าไงหมายความว่าอัตราการฉีดของเราเนี่ยยังต่ำประชากรทั้งประเทศเนี่ย เพิ่งจะได้ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ ประชากรทั้งประเทศ หรือว่าจำนวนโดสก็ สามเปอร์เซ็นต์ ของเป้าหมายเพราะเป้าหมายเราร้อยล้านโดสตอนนี้ฉีดไปสามล้านโดสฉะนั้นก็คือว่าถามว่าเรารู้วิธีการอย่างรู้ ว่าจะต้องหามาร้อยล้านโดสแล้วก็จะเร่งฉีดให้ได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่หมายความว่าวิธีการเนี่ยมันยังช้าอยู่นะครับฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องเร่งว่าช้าตรงไหน นะฮะซึ่งตอนนี้ทุกคนก็จะตั้งคำถามกันเยอะว่า ทำยังไงที่เราจะได้วัคซีนมาให้เพียงพอแล้วก็ทำยังไงที่จะให้ได้วัคซีนมาให้เร็ว นะครับเพราะเพราะขณะนี้เนี่ยสมมุติเราบอกว่าเราได้จากแอสตราใช่ไหมครับประมาณหกสิบได้จากซิโนแวคประมาณห้า อ่าสองอันก็หกสิบห้าละเอาต่อไปที่ชัดเจนเลยจะได้จากไหน นะสมมติตอนนี้เราขึ้นทะเบียนโมเดอร์นาจะได้จากโมเดอร์นาเท่าไหร่ หรือขึ้นทะเบียนจอห์นสันจะได้จากจอห์นสันเท่าไหร่ ที่ยังไม่ขึ้นทะเบียนสมมุติอาจจะมีอะไรอ่ะมีสปุตนิก มีไฟเซอร์หรือมี ชิโนฟาร์มมีอะไรก็แล้วแต่เถอะ ผมว่าขณะนี้ก็คือว่าเราจะต้องพยายาม แก้ไข ปัญหาวิกฤตโควิดในเรื่องสุขภาพด้วยการเร่งรัด นะครับการได้มาซึ่งวัคซีน นะครับก็ต้องมีการประสานพลังกันนะประสานพลังประสาน connection นะครับแล้วก็ กระชับมาตรการวิธีการในการอนุมัตินะครับให้มีการนำเข้าสมมุติขั้นตอนต่างๆนะครับแต่ว่าทุกอย่างเนี่ยก็ต้องอยู่บนพื้นฐานของของ safety นะความปลอดภัย แต่อะไรที่จะย่นระยะเวลาในการตรวจสอบในการอนุมัติเพื่อให้ได้วัคซีนเข้ามา การเปิดเสรีให้ให้ทุกภาคส่วน ได้มีส่วนในการช่วยกันนะครับรัฐบาลเองสถาบันต่างๆโรงพยาบาลเอกชน หรือใครที่มีเครือข่ายมี connection พวก corporate ใหญ่ๆที่สามารถจะดำเนินการด้วยตัวเขาเพื่อมาใช้ในองค์กรเขาหรืออาจจะมาใช้ส่วนรวมบ้างเนี่ยก็คือสรุปตอนนี้ ทุกฝ่ายต้องมาช่วยกันในการจัดหาวัคซีนในการได้มาวัคซีนให้เร็วที่สุดเพราะว่าตอนนี้เราเราเพิ่งเพิ่งเพิ่งฉีดไปเพียง สามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นฉะนั้นผมคิดว่าตอนนี้ถ้าถามผมเนี่ยผมก็มองว่าเข้าใจตรงกันละ ประเด็นอยู่ที่วัคซีนแต่ทำยังไงที่จะได้วัคซีนมาเร็วฉะนั้นก็เป็นเรื่องของ หน่วยงานต่างๆที่รับผิดชอบนะ จะทำยังไงให้ให้เปิดโอกาสให้เกิดความร่วมมือทุกฝ่ายช่วยกันนะครับแล้วก็กระชับ ขั้นตอนวิธีการต่างๆนะครับอย่างเช่นผมสมมุตินะอย่างบางทีบางบางตัวเนี่ยถ้าเกิด ดับเบิลยู เอช โอ เขา เขาให้การรับรองแล้วเนี่ยเอาเราคิดยังไงต่อมาตรฐานของ ดับเบิลยู เอช โอ ที่เขาให้การรับรองแล้ว นะครับ บางทีเนี่ยเราจัดซื้อจัดจ้างเราก็กำหนดสเปคของเราแต่บางทีเราก็บอกว่าเทียบเท่านี่ผมยกตัวอย่างนะ ทีนี้เนี่ยในเรื่องของวัคซีนที่ ดับเบิลยู เอช โอ เขาให้การรับรองแล้วหรือประเทศใหญ่ๆที่มหาอำนาจใหญ่ๆที่ให้การรับรองแล้วเนี่ยเราจะมีวิธีการเทียบเคียงมาตรฐานอะไร เพื่อที่จะกระชับการตรวจสอบเนี่ยให้รวดเร็วขึ้นกว่าเดิม เพื่อที่เราจะได้วัคซีนเข้ามาหรือในการติดต่อนะครับในการใช้ connection ต่างๆผ่านกระทรวงต่างประเทศหรือผ่านทางภาคเอกชนหรือโรงพยาบาลเอกชน อันนี้ผมคิดว่าวันนี้ก็ต้องเกิดความร่วมมือกัน ฉะนั้นการที่ ได้ประกาศว่าเรื่องการได้วัคซีนการฉีดวัคซีนเป็นวาระแห่งชาติเนี่ยนะครับผมว่าอันเนี้ยอันนี้ก็ตรงจุดนะครับตรงที่ว่าทุกคนเห็นตรงแล้ววัคซีนคือคำตอบในการแก้ไขปัญหาเรื่องโควิดเพียงแต่ว่าวิธีการเท่านั้นในการที่จะได้มาให้เร็วที่สุดได้มาให้มากที่สุดนะครับแล้วก็การได้มาให้มากที่สุดเนี่ยก็ต้องคิดต่อไปนะ ว่าวันนี้เราพูดกันที่ร้อยล้านโดสใช่ไหมฮะ แล้วเราได้มาแล้วสามล้านโดสแต่ปรากฏว่าไอ้ที่เราพูดกันเราได้ร้อยล้านโดสเนี่ยแล้วเราจะได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากร ก็จะทำให้เกิดภูมิคุ้มกันหมู่เนี่ยอันนั้นคือสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิดที่เป็นปกติ